สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่อุ้มจะพาทุกคนไปดูบ้าน 3D กันค่ะ ดีแรกก็คือบ้านทำเลดี ดีที่ 2 ก็คือบ้านดี และดีที่ 3 นั่นก็คือราคาดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในซอยแจ้งสนิท10 ค่ะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินเพียงแค่ 1,990,000 นะคะ โดยประมาณการบ้านหลังนี้น่าจะประเมินได้ถึง 2.5 ถึง 2.7 ล้านเลยทีเดียวค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ สร้างเต็มพื้นที่เนื้อที่มากถึง 53 ตารางวานะคะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องใต้ดินเก็บของนะคะ มีลานซักล้างแล้วก็ 1 ที่จอดรถค่ะ ถ้าเราทาสีปรับปรุงอีกนิดนึงนะคะ ก็แจ่มเลยทีเดียวค่ะเพราะ ตั้งอยู่ในซอยแจ้งสนิท10 นะคะ เวลาเราขับตรงมาทางโฮมวันนะคะ เราจะตรงไปทางยโสธรใช่ไหมคะ ก็จะเจอสี่แยกดงอู่ผึ้งหรือว่าสี่แยกไปยโสธรนั่นเองค่ะ ยูเทิร์นกลับมาฝั่งเข้าเมืองนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ซอย 10 ค่ะ ถนนสวนกันได้นะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็บ้านแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในเมืองแบบนี้หายากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครปล่อยขายสักเท่าไหร่ค่ะ หลังนี้ไม่มีประวัติที่ไม่ดีนะคะ ก็สามารถซื้อได้สบายใจค่ะ ติดต่อเรา Wanwarinทร์บ้านและที่ดินค่ะ